ครูสามารถใช้งานระบบ eDLTV จาก Flashdrive ได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้นะครับนะครับ วิธีการก็คือให้ท่านไปดาวน์โหลดโปรแกรมติดตั้งระบบ eDLTV นะครับ มาติดตั้งไว้บน Flashdrive แต่มีข้อแม้ว่า Flashdrive ของท่านนะครับ จะต้องมีขนาดตั้งแต่ สิบหก กิกะไบต์ ถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ เพื่อที่จะรองรับระบบ eDLTV และเนื้อหา นะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ วิธีการก็คือให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรมติดตั้งนะครับ มาติดตั้ง นะครับ ไว้ยังนะครับ Flashdrive ของท่านนะครับ นะครับ ในส่วนของขั้นตอนติดตั้งตรงนี้จะแตกต่างจากขั้นตอนการติดตั้ง นะครับบน บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็คือนะครับ ในส่วนของแฟ้มที่ต้องการติดตั้งนะครับ ในกรณีที่ท่านต้องการนำไปติดตั้งใน Flashdrive นะครับ ให้ท่านนะครับไปเรียกดูแฟ้มที่ต้องการติดตั้งนะครับ ให้เปลี่ยนจากเครื่องคอมพิวเตอร์เป็น Flashdrive ของเรานะครับ นะครับ ทำการติดตั้งครับ จากนั้นนะครับ ระบบ eDLTV นะครับ ก็จะไปติดตั้งไว้ใน Flashdrive ของเรานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ Flashdrive ของเราก็จะมีระบบ eDLTV อยู่แล้วนะครับ ให้ท่านไป Copy เนื้อหาหรือ Content นะครับ จากโฟลเดอร์นะครับ Course นะครับ มาใส่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ Flashdrive ของท่านก็จะสามารถใช้งานระบบ eDLTV ได้แล้วนะครับ